สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็กลับมาพบกับ Faii Jira พรุ่งนี้จะเป็นวันอะไรนะ
สาขะ
อาสาไม่ใช่
อาสาขะ
อาสาฬหะวันนี้เราจะไปวัดกันเราก็ไม่ถามยายว่ายายไปไหม
ยายตกลงยัง
ตอบมามีกล้องแล้วต้องตอบนะคะ ตอบค่ะไปไหม ตอบป้าลีไปเปล่าเอาป้าลีตอบก่อน
ไปค่ะ
ไปไหมคะ
ยังไม่ไปยังไม่ตอบ
อันนี้จะอยู่ที่ช่วงการตัดสินใจของยายนะคะ แต่ว่า
ยายบอกว่ายังไม่นอนคิดตะคืน
เราจะไปดูว่าแม่ทำอะไรไปวัด ดูนะ เริ่มต้นด้วย ฟักทอง ฟักทองภาษาเพชรเขาเรียกอย่างว่าอะไรนะ น้ำเต้า
น้ำเต้า
น้ำเต้านะคะ ที่ไหนเรียกยังไงบางไม่รู้ แต่ที่เพชรบุรีเรียกว่าน้ำเต้านะคะ
น้ำเต้านะคะ เชื่อมน้ำเต้าใส่น้ำตาลมะพร้าว
นี่นะคะ
โอ้ยหวานสับไส้
นี่จบ ใส่น้ำตาลมะพร้าวน้ำตาลมะพร้าวจะหอมมากๆนะคะ
ก็สวัสดีวันอาสาฬหะเดี๋ยวพรุ่งนี้วันเข้าพรรษานะจ๊ะ ก็สวัสดีวันอาสาฬหะทุกคนเลยนะคะ
นะเป็นลูก
ทุกคนวันนี้คือตื่นสาย
พ่อมีแม่ชื่ออะไรนะก็เลยหาภาพยนตร์มาฉาย เรื่องพระพุทธประวัตินะคืนนี้เอามาเผยแพร่ศาสนา นะเรื่องภาพยนตร์ของคุณนะครับ
มินาสกาเลนะ สังฆังปูปัจจตังเวทิตัพโพวินโยหิติสุปฏิปันโน ปะสังโฆอุสุปฏิปันโนปะสังโฆ สังฆังนะมา มิ ผ่านทั้งบุญของ พี่น้องหมู่สาม
ถ่ายกลับ
จบ
นี่ทำไมถ่ายไม่เห็นกูอะกูวนกว่าร้านเลยเมื่อกี้
พี่น้องหมู่หกครับพี่น้องหมู่หกให้ไปพร้อมกันที่หลวงพ่อเลย นะ ผู้นำชุมชนของท่านนะจะถวายเทียนแล้วก็
ขนาดเขา
ค่ะ
อุ้ย กูถ่ายหน้าหมู่บ้าน
แต่จ้ะ รอก็ได้อะ จ้ะ อ่ะทุกคนคือก็กลับมาถึงบ้านแล้วเมื่อกี้ก็คือหล่อเทียนพรรษาอะไรใดๆก็คือ เสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับทริปทำบุญก็คือแบบ รีบๆไม่ได้ถ่ายอะไรเยอะก็คือถ่ายบรรยากาศใดๆแค่นั้นพอ หลังจากที่เราไป ทำบุญมานะคะทุกคนเราก็กลับมาเปิดร้านแล้วเรียบร้อยนะคะ นี่เดี๋ยวจะให้ดู แล้วเราขายก๋วยเตี๋ยวอาหารตามสั่งนะ แล้วก็น้ำจ้า แล้วก็มีที่นั่งให้ด้วยตรงนี้ นี่ มีที่นั่งตรงนี้ เห็นปะที่นั่งมันแบบ อยากจะให้มาเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะร่มรื่นดู นั่งตรงเนี้ยแกคิดดูดินั่งตรงนี้ กินก๋วยเตี๋ยวตรงนี้แล้วอากาศแบบเย็นๆแล้วตรงนี้อาจจะบอกว่าน้อยครั้งมากที่ร้านเนี้ยจะร้อนเพราะมันอยู่ใต้ต้นตาลมันจะมีลมเย็นพัดตลอดแล้วมันแบบมันเป็นที่โปร่งๆโล่งๆแบบเนี้ย ลมมันเย็นตลอดนะจ๊ะตรงเนี้ยที่ฟ้าอยู่ก็คือทางผ่านเข้าหมู่บ้านเลย ใครจะเข้ามาในหมู่บ้านฟ้าก็คือต้องผ่านหน้าร้านนี้อยู่แล้วนะจ๊ะ แล้วก็จะมีขนมสดทุกวันเนอะ แล้วก็จะมีตัวนี้ข้าวเหนียว มาต้อนรับทุกวันมา ใช่ข้าวเหนียวจะเย็นต้อนรับตรงนี้นะคะ ข้าวเหนียวสำหรับวันนี้ก็ ถ่ายแบบบรรยากาศชิลๆเพราะว่าไม่ได้ลง YouTube นานแล้วก็มาลงซะหน่อย ถ้าสปอนพวกแบบว่าเครื่องปรุงแบบหรืออาหารอะไรจะเข้าก็เข้าได้นะจ๊ะ <laughs> สปอนพวกอาหารเครื่องดื่มหรืออะไรจะเข้าที่ร้านก็คือเข้าได้เลยนะไม่เกี่ยงเลยนะจ๊ะ ทุกคนดู บรรยากาศตรงนี้มันดีมากๆเลยเดี๋ยวจะใช้เลนส์วายให้ดูนะ แกดู อันนี้ก็เป็นพระองค์ปะเขาเรียกพระองค์ปะเอาไว้ปีนต้นตาลอะไรเงี้ย นี่เพชรบุรีนะจ๊ะอากาศแบบนี้แล้วช่วงเนี้ยก็คือช่วงเดือนกรกฎากลางๆเดือนใช่ไหม อยากจะบอกว่าลมมันเย็นมากมันจะเหมือนฝนจะตกเนาะ แต่มันก็ไม่ตกแต่มันก็มีลมเย็นๆมามันก็แบบสบายดีไม่ร้อนมากนะ ข้าวเหนียวนี่หมูปิ้งนี่มันมาแล้ว ได้ออกมาแล้วลิกแล้ว ได้ออกมาจากซูเปอร์มันเนี่ย หมูปิ้งมาข้างนอกเลย ออกมาทางนี้ออกมาทางข้าวเหนียวนี่ หมูปิ้งมาทางข้าวเหนียว ออกมาทางข้าวเหนียวนี่ มันมีเขียนคิ้วด้วยนะหมูปิ้งอะไปแล้วพากันไปเที่ยวแล้วค่ะ
ก็คือทำคลิปเนี้ยไว้เพื่อเป็นความทรงจำเช่นเดิม <laughs> ก็คือทำคลิปนี้ไว้เพื่อเป็นความทรงจำเช่นเดิมนะจ๊ะก็คือแบบชิลๆสบายๆเลยสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วนะบ๊ายบาย